ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ทาง The Standard เวลานี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็มีข่าวว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมจะมีการเคลื่อนขบวนนะครับโดยจุดหมายปลายทางเนี่ยยังต้องรอการ นัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะไปที่ไหนอย่างไรนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลเนี่ยครับก็มีการเริ่มวางกำลังเริ่ม วางกำลังเจ้าหน้าที่แล้วก็ดูแลเรื่องของความปลอดภัยนะครับคุณผู้ชมที่บริเวณจุดนี้นะครับ ก็คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็เริ่มมีรถกระจายเสียงแล้วก็เป็นรถผู้ต้องขังนะครับที่เข้ามาที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลที่ประตูทางฝั่งถนนพิษณุโลกนะครับแล้วบริเวณด้านในก็มีเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลเรื่องของความปลอดภัยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการอำนวยการจราจรอยู่ที่บริเวณจุดนี้นะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็จะมีรายงานนะครับว่าอาจจะมีการเคลื่อนขบวนในขณะเดียวกันนั้นก็ต้องดูว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมจะเคลื่อนไปที่ไหนอย่างไรแต่ก็มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของ การรักษาความปลอดภัยอยู่ที่บริเวณจุดนี้นะครับผู้ชมครับก็นายกรัฐมนตรีแล้วก็ทางคุณนราพรจันทร์โอชานะครับก็เดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลไปแล้วนะครับเวลานี้มีการประกาศปิด บี ที เอส สี่ สถานีด้วยกันนะครับสายสุขุมวิทเป็นสถานีสนามเป้าสถานีอนุสาวรีย์ชัยพญาไทแล้วก็ราชเทวีนะครับ ก็เดี๋ยวต้องติดตามกันนะครับคุณผู้ชมว่าการเคลื่อน ขบวนของทางกลุ่มผู้ชุมนุมจะไปจุดไหนอย่างไรนะครับ ครับเดี๋ยวจะเดินไป
ปิดแล้วปิดแล้ว ค่ะ
สำรวจนะครับ นี่อยู่กับ reporter นะครับ
ค่ะ ค่ะนี่อยู่กับน้อง The Standard นะคะวันนี้
ครับ
วันนี้โอ้ย
โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกันนะครับ
ลองไปเดี๋ยว
ครับคุณผู้ชมครับการชุมนุมที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็มีการนัดหมายกันตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับแล้วก็นัดหมายกันว่าจะประกาศรวมพลที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ทุกสถานีนะครับหลังจากนั้น สิบห้านาฬิกาก็มีความชัดเจนว่าไปรวมกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการประกาศรวมพลแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเคลื่อนขบวนนะครับที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเราก็มีทีมของ The Standard นะครับในขณะเดียวกันที่บริเวณ อื่นๆก็พยายามที่จะรายงานข้อเท็จจริงให้คุณผู้ชมทราบนะครับว่าเกิดเหตุที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าวันนี้ก็สื่อมวลชนเองนั้นผมไปปักหลักอยู่ที่ศาลอาญานะครับ ก็มีการยกคำร้องนะครับในการขอให้มีการปิดแพลตฟอร์มออนไลน์ของทีวี Voice ที วี นะครับแล้วก็ศาลก็ยืนยันถึงเรื่องเสรีภาพสื่อเสรีภาพประชาชนในการทำหน้าที่นะครับแต่ว่าวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูสถานการณ์จริงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างที่บริเวณ นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการปิดในหลายๆจุดด้วยกันนะครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เราเดินสำรวจมานะครับก็จะเห็นหลายจุด แต่นายกออกไปตั้งแต่กี่โมง สิบหกหนึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับกำลังของเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณจุด
โอเคค่ะ เราข้ามไปฝั่งนู้น ใช่ใช่ คือเราสายสายแชทก่อนตามไปตามไป
โอเค ตามมาตามมา
วันนี้นะคะมา กลุ่มราษฎร
ที่รถมัน
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ
ไฟเขียวพอดี
นะคะก็
ครับคุณผู้ชมที่บริเวณจุดนี้นะครับก็มีเจ้าหน้าที่มาปักหลัก
ครบทั้งหมด
อยู่นะครับ
ชั่วโมงนะคะของการ เส้นตายในการสามข้อเรียกร้องของรัฐบาล รวมถึงการขอให้ปล่อยตัว แกนนำนักศึกษาโดย
ครับตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ที่บริเวณจุดนี้นะครับ
ล่าสุดที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทางศาลอุทธรณ์ก็ได้ มีคำสั่งในการปล่อยตัวชั่วคราวนายอานนท์นภาและนายประสิทธิ์รุ่งวาโรจน์นะคะ
ครับ
แล้วก็กำลังรอเรื่องการปล่อยตัวจากเรือนจำ ก็ยัง ต้องติดตามด้วยนะคะว่า นายอานนท์นั้นมี คดี
ครับคุณผู้ชมครับความเคลื่อนไหวของการชุมนุมในวันนี้ในหลายๆจุดนะครับอย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปแล้วก่อนหน้านี้ว่ามีความเคลื่อนไหวทั้งในส่วนของคดีความที่อยู่ที่ศาลอาญานะครับวันนี้คุณรุ้งกับเพนกวินก็ไม่ได้รับการประกันตัวนะครับรุ้งก็ถูกนำตัวไปที่ทัณฑสถานหญิงกลางนะครับในขณะที่ทางเพนกวินนั้นก็ถูกนำตัวไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ วันนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็กระจายกำลังกันอยู่ที่บริเวณจุดนี้นะครับที่ผมเดินอยู่ที่บริเวณจุดนี้ตอนที่มาที่บริเวณนี้นะครับที่แยกเจษฎาทิศนั้นก็มีการเริ่มปิดเนี่ยครับก็เป็นบรรยากาศของ เจ้าหน้าที่นะครับบรรยากาศของ
ชอบชอบค่ะ
การทำงาน
ป้าหมูนะสู้นะคะเทศกิจทั้งหลาย
<laughs>
นะคะพี่พี่เทศกิจขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ นะคะ
ไปครับ ผมก็ตาม The Reporter ไปนะครับตอนนี้เรามาอยู่รวมพลกันอยู่ที่ บริเวณจุดนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า มี บรรยากาศความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับในการที่ทางกำลังเจ้าหน้าที่นั้นก็วางไว้หลายจุดด้วยกันนะครับ ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับยังยังรอการประกาศอยู่นะครับว่าจะเข้ามาที่จุดนี้เมื่อไหร่อย่างไรหรือว่าจะเป็นเส้นทางอื่นหรือไม่นะครับเพราะว่าที่มาสังเกตการณ์เนี่ยเนื่องจากว่า มีการประกาศจะเคลื่อนพลเราก็เลย มาดูที่ทำเนียบรัฐบาลมาสำรวจเส้นทางนะครับคุณผู้ชม ก็มีการเริ่มวางกำลังของเจ้าหน้าที่มีการเริ่ม ปิด กั้นเส้นทางในการเดินทางบ้างแล้วนะครับมีแบรีเออร์มาอยู่ที่บริเวณจุด บริเวณแยกเชิงสะพานต่างๆนะครับ ตอนนี้ที่ รามคำแหงนะครับมีรายงานนะครับ ว่าเริ่มมี บรรยากาศเดี๋ยวยังไงจะตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม พี่แยมเขาบอกที่รามที่รามมีมีเหตุ ครับ เดี๋ยวตอนนี้สำรวจเส้นทางอยู่ที่บริเวณจุดนี้นะครับถ้า
ติดตาม The Reporter ของเรานะคะ
มี ข้อมูลสามารถที่จะแจ้งเข้ามาได้นะครับที่ตรงนั้นเรามี
นะคะแล้วก็
ทีมข่าวอยู่นะครับ
มีชุมนุมเขาเอง นะคะแล้วก็การจราจรในช่วงนี้ การชุมนุมก็ นะคะ ซึ่ง
ก็
วันนี้
ตรงจุดนี้นะครับคุณผู้ชมมีเจ้าหน้าที่แล้วก็ มีการปิดเส้นทางในบางส่วนที่มีรายงานว่าอาจจะมี กำลังหรืออาจจะมีการเคลื่อน ขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับซึ่งยังไม่รู้นะครับว่าไปที่ไหนยังไง ตอนนี้ที่บริเวณเชิงสะพานที่บริเวณจุดนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้าวัดนะครับวัดเบญนะครับก็มีการ วางกำลังกันอยู่ที่บริเวณจุดนี้นะครับ
ตามนะคะ ฝากแจ้งให้ท่านรับทราบด้วยนะคะก็ระหว่างที่เดินสำรวจนะคะ พื้นที่ต่างๆนี่ก็มอนิเตอร์ นะคะตามจุดต่างๆอยู่ด้วย
มีรายงานนะครับว่าที่รามคำแหงตอนนี้ก็เริ่มมี
มีมีการมีการปะทะ
มีการปะทะกันนะครับ
เดี๋ยวเรารายงานอยู่ด้วยกันกับ The Standard ค่ะวันนี้
ครับ
ต้อง ขอขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็ประชาชนที่ให้กำลังใจสื่อนะคะของพวกเราก็
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะวันนี้ศาลก็ได้มีคำสั่งนะคะ ในการที่จะ ให้เราสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นะคะตามปกตินะคะ
ตรงจุดนี้นะครับมีการวางแบรีเออร์นะครับแล้วก็มีการวางกำลังของเจ้าหน้าที่นะครับในการดูแลความปลอดภัยที่บริเวณจุดนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกานะครับหลังเคารพธงชาตินายกรัฐมนตรีจะมีการออกแถลงการเกี่ยวกับสถานการณ์สถานการณ์การชุมนุมในวันนี้นะครับ
แยกวัดเบญ
เนี่ยครับแยกวัดเบญตรงสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาก็มีการวางกำลัง
วัดเบญก็มีการนำ barrier รั้วลวดหนามและแผงกั้นเหล็กนะคะมาปิดถนนนะคะ ศรีอยุธยานะคะตรงจุดนี้แล้ว
ซึ่งก็มีกำลังเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลเรื่องความปลอดภัยอยู่ที่ บริเวณจุดนี้นะครับแล้วเดี๋ยวบริเวณ เส้นนี้ก็จะมีการ
สะพานนะคะ คลองเปรมประชากรหน้าวัด
วางกำลังในการปิด เส้นทางเกือบทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมถ้ามี รายงานความคืบหน้าผมจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบต่อเนื่องนะครับ